มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศรายุทธใจหลัก เลขาธิการพรรคประชาชนที่แท้สนิทธนาธรมา ยี่สิบ ปีแล้ว เก้า สิงหาคม ที่อาคารไทยซัมมิต นายศรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรคประชาชน ตอบคำถามสื่อมวลชนถึงความสัมพันธ์กับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ซึ่งเป็นเพื่อนรักกัน บอกว่าจะมีการรับฟังความเห็นนายธนาธรมาขับเคลื่อนพรรคหรือไม่ บอกว่าความเป็นเพื่อนกับนายธนาธรไม่ปฏิเสธ เรารู้จักกันมา ยี่สิบ กว่าปี ตั้งแต่เป็นรองสหพันธ์นิสิตนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เราคบค้าสมาคมตลอดในฐานะมิตรสหาย ร่วมตั้งพรรคด้วยกันตั้งแต่อนาคตใหม่ ความคิดของเราปกติคุยกันตลอดเวลาในฐานะเพื่อน เพื่อแลกเปลี่ยน แม้ว่าวันนี้จะอยู่คนละองค์กร ก็ต้องมีเจอกันบ้างในฐานะเพื่อนก็คุยกัน แต่เราเข้าใจกันดีว่าการบริหารงานแต่ละองค์กรจะมีผู้บริหารแต่ละองค์กร มีโครงสร้างการทำงานของมัน ความเห็นต่างๆ อาจผ่านหูผ่านตาของตน อาจเสนอบ้าง แต่อำนาจการตัดสินใจอยู่ที่กรรมการบริหารพรรค เราทำงานด้วยความเข้าใจอย่างดี ส่วนการดีลลับต่างๆ มั่นใจเพื่อนเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายธนาธร นายปิยบุตร แสงกนกกุล นายชัยธวัฒน์ตุลาธน ในการคุยกับคนอื่นไม่ใช่ปัญหาอะไร ในการรับฟังคนนั้นคนนี้คิดเห็นอย่างไร ก็มาเล่าสู่กันฟังได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร ปัญหาอยู่ที่คณะกรรมการบริหารตัดสินใจอย่างไรกับข้อมูลที่ได้รับมา ถามว่าสาเหตุที่ไม่เลือกนางสาวสิริกัญญาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่เพราะว่ามีดีลลับ หลีกเลี่ยงไม่ให้ไปชนนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่ นางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อกล่าวว่าเรามุ่งหน้าโฟกัสไปที่การเลือกตั้งครั้งต่อไป ตนมีภารกิจที่ทำงานลงลึกเรื่องของนโยบาย ต้องพัฒนานโยบายต่อทำงานหลังบ้าน สร้างมาตรฐานพรรคประชาชนและสสพรรคประชาชน สืบทอดมาตรฐานเดิม ศรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรคประชาชนที่แท้สนิทธนาธรมา ยี่สิบ ปีแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ